มีอันจะกิน กาแฟแก้ว 20 บาท มีจริงไหม อันจะกินครับ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว มีอันจะกิน ไปแอ่วข้างในกันเลยครับ เจียงใหม่ครับผม รถครับผม ระวังรถนะครับ ไปกันเลยครับ มีอันจะกิน โอ้ สั่งแล้วครับ 20 บาทจริงๆ ครับ พิสูจน์แล้ว 20 บาทจริงๆ ครับ อันนั้นเป็นคาปูชิโน่เย็นก็ 20 บาทนะครับ เรากินลาเต้ร้อน ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศริมน้ำแม่ปิงครับผม เจียงใหม่นะครับ นี่ครับ 20 บาทแต๊ๆ เลย
จริงด้วยทุกคน
20 บาทจริงๆ ด้วยนะฮะ
แก้วนี้ 20 บาทเอง แล้วก็บรรยากาศริมแม่น้ำปิงแบบนี้เลย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยนะ
20 บาทเอง
เออ ตื่นเต้น
สามแก้ว 60
เยี่ยมเลยครับ สามแก้ว 60 แก้ว 20 บาทเอง มาแอ่วกันนะครับ มีอันจะกินที่เจียงใหม่ อำเภอเมืองเจียงใหม่นะครับ โอ้โห มาไกลเลย ดูดีมาก ชิมก่อน อร่อยนะเนี่ย กาแฟอร่อยมาก มีอันจะกิน